คำพรเป็นถ้อยสุนทรเดโยมทั้งหลาย อะไรจริงๆโยมหญิงโยมชายข้างหน้าขวาซ้ายที่ให้เมตตา สมภารลูกวัดเดที่จัดต้อนรับ เหมือนลอยประทับ ที่บนหินผา อาทิตย์หัสลงฝังใจติดตา ฉันขอสัญญา ว่าไม่ลืมพระคุณ สาธุ สาธุเด้อ โอ้ยอินอยู่ฟามประทานสิ่งขันมงคลให้เห็นผลไพศาลอย่าได้นานลอเกิมศาสตร์นี้เด้อให้สมเมียงสมกับแปงสร้างก่อ บ่ได้ลอศาสนาให้เรื่องลาวว่าแจ่มใส ผู้ที่ซื้อเลขไว้ ให้ถือแมนนออักโข ทั้งสองตัวสามตัวได้โหหาเฮห้องซื้อบ่ตรงฉันขอลองวางใจให้โดดเด่นตั้งว่าเสียค่าลินภาษีช่วยรัฐบาลเด้อแม่เด้อ นะบ่อยากเสียว่านั่นก็ให้อยู่เฉยเฉยยังว่าสามันเลยสาดบ่พอสิรวยย้อนขอเทียมพ้นทุกคนทานจงสำลันสิ้นสุขให้มีสุขดังเมียงสมดามคู่สุขคน นะ เออเว้าเท่านี้น่าสิแล้วไอมัสโกนาว ตกถึงเข้าสิลาไปให้อยู่ดีเด้อจ้า จังสีอยู่วันไหนสิมาอีกอยู่ Forget me not หูคำนี้อยู่ดอกน้อง นะ
Stop stop you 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 you
แม่นหยังอีกหรอวะเนี่ย
ตาเทศภาษาอังกฤษบัดนี้
นักเขียนปริญญากันเนี่ยนี่เนาะรับมาหมาดๆวันที่สิบสามธันวา
เออ อยู่ข้างบนเทศภาษาอังกฤษอยู่ข้างล่างแปลออกมานอกบัดนี้ เดี๋ยวนี้ไองง
เดี๋ยวแปลให้ฟัง
ก็แปลสิแปลอยู่
จังสัน
ดี
เออ แม่คอยว่าหอดใส่ละวัน
นี่หยังล่ะ I must go down
เออเบาเท่านี้น่าเสียแล้วไอ้มัสโกนาวตกถึงเข้าศิลาไปให้อยู่ดีเด้อจ้า จังสีอยู่วันไหนสิมาอีกอยู่ Forget me not หูคำนี้อยู่ดอกน้อง นะถ้าคิดบ่พอขอบอกอย่าลืมฉันเด้อกูดไปกันหยุดสต็อปก่อนตอนนขอเว้นพูดอีกคำว่าเดียนจบรายการเสร็จฟัง ความสุขขังพลัง ขอจงมีแก่ทาน โอ้ยฉันลาแล้ว ขอ อยู่ดี สันดอกน้ำจะลืม
เอาละในตอนนี้ จังว่ามาบัดนี้ถึงเข้าสู่การเศร้าเงาในสวงไข่บ่สวงคือสิเป็นบาปวงห่วงน้ำยาพี่น้องเศร้าทองถิ่นไทย โควิดมาเข้าใกล้อุกบักใหญ่บ่เห็นหน มีแต่หนทางการมีอังมาโนค่าแขน ทั่วดินแดนค่าคำถือเป็นกรรมคำยิ่งใหญ่ โควิดไหลลังเข่าโฮมเต้าสู่แจ เมืองอูฮันนั่นแท้แผ่นดินแพ้โควิดบอนเกิดพอยภัยเพียแผ่ ไปบ่มีหยัง มีแต่จังไปนา ปานสีลาควันนุนเมืองมนุษย์เกิดเรื่องหุ่นดาวยังแก่จังสิหาย โควิดมีพิษลายติดต่อง่ายขยายผล ติดจากคนไปหาคนทุกแห่งหนสกุลพื้นสิบสี่คืนวันมือบ่ทรงคือว่าสิป่วยถึงเข้าช่วยโลกลายขยายล้นลื่นลาย จนว่าปอดสิไม่ลามไหลปานไฟ เผา บ่มีเศร้าหยุดพักพระแดงเสริมเติมตั้ง อย่าอีหยังสิมาแก้ซุ้มเฮา แม่ได้เศร้าป่วยให้อุ่นไหวโศกเศร้าให้เฮาได้ซุ้มเย็น จากแม่นเวนนอยัง นอ กำยัง นอ มาตา ไหล ทาลาไหลน้ำกุมยุ่มย่อยเสียน้ำตา ทั่วแผ่นดินแผ่นฟ้าโลกหาลงมา กิน จักสิผินพันพักเบิ่งอันใดพ่อให้กุ้มมรสุมเข้านี้ แสนเต็มที่เสียสู่กุล ให้ทุกคนอยู่บ้านสถานห้องแห่งน้อง สิกินอย่างละมูเจ้าเสาอยู่บ่ทำงานรัฐบาลหยุดพักโคสู่แนวแถวทางการเดินทางให้หยุดไว้การบินไทยให้เศร้าทรงเรืออยู่คงท่าน้ำไม่หยุดข้ามลองลอย การขนส่งใหญ่น้อยทยอยส่งผู้โดยสาร เพิ่นตั้งฐานจุดสกัดขัดกองขนองพื้นทุกเทียนปืนสุธาสนเฮาทุกคนเสมอดัง พากันนั่งอยู่บ้านตามานเหลือกกระดิ่ง อีกพระเนนกะบ่เว้นให้พักอยู่เสาในวัดประเพณีจัดงานบุญให้พักเสาเมื่อเกียง บุญพระเวทเคยเทศเสียงเทศแหล่เอาบุญมหาชาติเพิ่นประกาศอยู่ปัง ปัง เพิ่นประกาศอยู่ปังปังให้หยุดยั้งพักเสา ตื่นหงเศร้าเอาอังในอกโยกขาถูกเดินจอนนั่งนอนกะอกเอา มีแต่เมาหัวยานทั้งกันสิเอาโทษสั่งมาโพดคักแท้บอกเคยพอพบเห็น ย่างหลีกหลีกเว้ เว้นไปแห่งหนใด อนามัยปิดดังปากหูเตรียมไว้ ให้หายใจบ่ถึงทองไผได้ร้องสิโอโย มีแต่อกโอดโอหูเออเยอะดัง สาธุ เด้อ อย่าได้หยุดโยยังตลอดที่ลมหายใจ ขันบ่ตายเป็นผีกะว่าบุญละเข้านี้หรือกรรมมีแต่เข้ากี่สุนเขามาดึงจองเว้นจึงมาเล่นตองเอาใส่ของใส่หู เดี๋ยวนี้น้อ ไปทางใดนั่งอันตู้สิ่งลิงอยู่บ่มือนตา เวทนา ทนทุกข์อังสวงดอกคา แขน ทั่วดินแดนก็คือเขาสุมเฮามนุษย์โลกมีแต่ทุกโศกหอนนอนเปลี่ยนบ่สบาย มีผู้ตายเป็นลอยเป็นพันเป็นหมื่นสถิติแล่นขึ้นขึ้นเมื่อนับบ่ไหว ปานใด เด อังโควิดโลกลายเสียหายสวงเศร้าหมดปานใดเด้เฮา เสียเศร้า ลันโทษสวงกัดใจให้แค้น ถึงปานใดเสียเศร้าแน่นเอาในในไข่บ่สวงให้ให้ห่วงอดเอาเศร้าแค้นแน่นใจ ขอที่หนึ่งบอกไว้ใส่ไว้ในแนวกองขอที่สองสันไลใส่สบู่บันยำลางขอที่สามเทียมข้างอย่าวางในห่างต่อ เจียวแอลกอฮอพักไว้อย่าไล่ทิ่มเป้าได้ ขอที่เสียอย่าล่วงใหญ่ไปที่แออัด สารพัดโลคาสิเพมาหุ้มเต่า อย่าพา กันกินเหล้าสังสรรค์น้ำมูไผติดเสือกะบ่หูไผซอยสิทุกข์ใจ ขอที่หาบอกไว้ให้ไกลห่างทั้งสังคมเข้าอบรมก็คือกันให้เอาตนไกลเนื้ออย่าได้เฟือน้ำขังหาทางป้องกันแน่เกินสองเมตรเทียมแท้หาทางแก้ให้ สวงเว้น ภาวนากายเว้นบำเพ็ญเนทั้งบุญ กันเอาคุณความดีปาผีพงเป่า นักเป็นเบาทนสู่อย่าลืมคู่ผู้สอนสั่ง ยืนหรือเดินนอนนั่งให้เที่ยงมันอย่าลืมเทเพกุศล พวกหมู่เฮาสิปราศจากพ้นโลกหาบ่มา กิน ให้จำศีลภาวนาโคสู่คนเด้อทานบุญสมพันธ์สินำอยู่สู้เฮาให้พ้นเองกำลังแห่งแกงกาโลคา หายาปอง ขอให้พวกพี่น้องพ้องหมู่ไทยสยาม ให้บุญตามน้ำโซโคสู่คนมนพองเอามาท่องน้ำสีหลวงปู่ลีผู้โลกสา บอกคาถาคากอมพากันตอมว่ารับเอา ติตะกีลาท่านมัทโลกศิลาเพิ่นบอกเบาคาถาเก้าปฐมกาล แต่บ่ลงนั้นมาเก้าการเข้ากี ทองสามที่จบทวนบรบวนควันคา เป็นคาถาคาก็ไม่บุญตอมทรงสี ผู้บาบุญสมบอกสีทวนที่คา ถา คาสะคาสามังเวสตุปะมนไม่โมเฮาเห็นแจ้งคำเหลือแรงอย่าลืมทองสาธายายยังเข้าบอนให้จากไพ่พยาธิหอนโควิดนอนแหงแมงเตะอย่างยังไงฟงส่งให้ลงลองน้ำสามมือ ยาสาฟูสันดอกนา สัทธา
บานนี้ นายตอนนี้เทศนาสุดสาว ขอ เศร้าที่ ไว้นี่ก่อนจบกระบวนเทศแล้วหลานน้อยสิตาว ให้โยมเขียดดอกเอาเอือเนื้อเมื่อยังกาบสิขอลาเด้อครับโม พระเทียนดอกนิดหน่อย ลาไผ่มาฟังทำคอยเจ้าหากอ้อยอย่าเฝ้าโจมอย่าเฝ้าผมเครียดเขียนเครื่องคอยได้ว่าก่อน อินนาบ่น้ำหน้าแม่นบักมีแนวน้ำที่กะงัวเนียเพียพอเห็นเจ้าว่าลามผู้แสดงโลกวันนี้จีวรเหลืองโลกผืนผ้าปานฝนห้ำน้ำเหือสาดไม้ดามเถือ ยาเสียวดอกให้ลมเป็นสมเดอหมู่โยมนะละเนียมสิไก่จากคมคมสิห่างลาบานขันสิไหลลาจองบอกบ่เสียลาบำตาดำลาตาธรรมตาคำลาตาเตียจากกะจันเมงอี เสียงจะนี้ดอกหำห้องเสียลาห่วงวาริงเล อินนาละคือจังบ้านสาวเอสิไกจากน้องเป็นบ้านวังเคน ลาวังโกนบงไหวเสียลาคอบ้านเสียว เสียได้ลาบ้านวานน้องพี่มามลาบ้านมีชาวบ้านเกียงดงขี สิได้ไกลจากบ้านวานามองสิห่างน้องละคือกระโดนกูปองไกลจากกวนแดงเมียเพ็ญสีเอ้ยนะเสียงสุรีลงลับสิห่างโลกากวางนะ ส่งทั้งปวงสิได้ลาเผืนผาย้อนสีกาอื่นหลวงพี่บวงศิลากีบกีสีแหล่สีหางเดียงละคือจังไม่บักคาเลงกุกบักเนงศิลาโดงองค์เสียไลลาฟาม ละมังเมืองกะลาเตือนละคือจังตา โอ้ยเตยต้นศิลาไก่ไม่ไข่นนบุญเอ้ยบุญพระอาจารย์อธิภาพพระอาจารย์ทินากร สุริยาหลานสิได้พระ เอ้ยกบุเจ้า กลับไป ก่อนลาเดิ สานดอกนา พ่อใหญ่ แม่ใหญ่ แม่ป่า พ่อลุงคอยนี้ คอยนี้ ก่อนลาเดือว่า ลา เด้อ โอ้ ย โอ้ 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 เอ โอ้ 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 ส่วนไว้หน้ามือของ ไว้พรต่อ
บัดนี้ เทศนาวสันขอพอแต่จบลงแล้วสิได้อวยไหวพรหยุดคำก่อนกระแสเสียงไว้แต่พอเพียงนี้คุณความดีที่เจ้าสร้างบ่ได้วางพุทธศาสตร์ใจสะอาดพองแผ้วได้แผ่วทางพองทาง ทานาไม่ก็ได้สั่งตั้งเตียงแปลงตัวศีลไม่ ก็ย่อโยกได้หับเอาว่าเนายัง ภาวนาไม่ตั้ งจิตตั้งปานมนอบนวาชอบยิ่งแล้วดีทวนสู่ขบวน ว่าโยมมือ ทำแต่ดีล้วนล้วน ใจเจ้ามวลในธรรมกุศลกรรมบ่ไหลว่างให้ห่างไกลพอดี จังว่าดี ดีล้นเป็นมงคลนั้นล้ำเลิศใจประเสริฐจังสีบ่มี แล้วสีมนมอง คุณความดีที่พี่น้องพ่อและแม่กระทำมาเทพได้ลิงเห็นในพัมโมทนาด้วย เทพในเขาในห้วยน้องบึงเจ้าพุ่มเท ธรณีเทพไทยให้เห็นหูหอมขบวน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดล้วนสากลโลกให้ลิงเห็น เป็นสักขีพยานบุญแก่ผู้ฟังทั้งกายคนทั้งหลายวันนี้ทำความดีอย่าสูญเป่า อำนาจองค์พุทธเจ้า ความเศร้าให้ห่างหาย ธรรมบาทสิ่งหายให้หายขาดไกลนี้พระทรงดีทรงคุณให้แผ่บุญนุนโย ให้บุญสู้บุญซ่อนอย่าทนหอนเองสุขเกิดเองเพราะสร้างกุศลไว้มากมี ผลจากท่านวานี้ ก็มีมากกับโค คือกิตติสัตโธ ชื่อเสียงกระดังก้องวิสาลโทตกไปห้องแดนใดก็แล้วยาใจสิแข็งแกงกาสีนากะซึ้งใส ปิโย มานา ปูนี้นั้นไผกะกล่าวสรรเสริญ ดีเหลือเกินคนย่อถึกใจถูกเข้าคังอาสามูจิตใจตั้งบ่ลงตายไว้บุญกินบุญที่ก็ไว้ใจสิตั้งต่อพลา สุขติงขึ้นสั้นฟ้าบัลลา โลกไกลนี้อานิสงส์ท่านมีดังแถลงแจ้งไว้ ขอให้ โยมเฮาได้สมใจเจ้าหนึ่งอ่านผลของศีลกสิตาในฟังไว้บอนสิจา เออสิได้ไปอยู่ฟากฟ้ากะเพราะว่าคุณศีล ผู้ที่มีโภคทรัพย์กะพอศีลโดยแท้ จะต้องไปนิพพานแท้ขันมีศีลสิ้นกิเลสเพิ่งเทศไว้จังสี ผลนี้ให้เกิดดอง ภาวนากะพัมพร้อมสิบอกปงอานิสงส์สิเป็นคุณมหาศาลกิเลสให้ให้สิ้น พระมุนินตัดไว้เทศนา ตลอดทั่วตลอดปีอย่าได้มัวอย่ามองคำตั้มต่อย อย่าได้ตุกตำต่อยให้เฮืองหงสูงสา ไปทางใดให้คนนักกายาสิมีว่าไพ่ตองขอให้เงินทองล้นอย่าอึดจนหาได้ง่ายสุขกายใจครบถ้วนประมวลพร้อมกูสู่แนว ใจใส่ดังแก้วไก่พองนวลสีตลอดปีกเกษมสารเบิกบานอุลาลงเอวังลงเอาไว้พ้นพระเตสารเพ ขอให้ โยมพ่อแม่คณะญาติพี่น้องเกษมสาร อยู่ เสถียรนั่นละเด้อศรัทธา เ
สา